ช่วง Take Profit นะคะ ช่วงนี้เราจะมาเปิดสายพูดคุยกันค่ะ ใครติดหุ้นตัวไหนอยู่ รอจังหวะหุ้นตัวไหนอยู่ที่จะเข้าไปนะคะ โทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้ หมายเลขโทรศัพท์อยู่ด้านล่างนี้นะคะ แต่ว่าตัวแรกเดี๋ยวเราจะไปดูตัวปตทกันสักหน่อยนะ เพราะว่าแหมหลุด
ครับ
สามร้อย ลงมาแล้ว
ครับ
คุณนิพนธ์ดูและแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
คือหลุดสามร้อยเนี่ยไม่ดีแล้วนะฮะคือปตทปิดหลุดเนี่ยสามร้อยสามบาทเนี่ยนะครับเขาเรียกจุด
ค่ะ
stop loss ของ weekly chart คือระยะยาวเลย
อือหือ
นะครับ
อย่างนี้มีโอกาสที่ราคาจะซึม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 อยู่ใต้สามร้อยไปสักพักเหรอคะ
ก็มีเป็นโอกาสนะครับเป็นเป็นมีมีโอกาสเลยนะครับมีมีโอกาสเลยนะฮะแต่ตอนเนี้ยโอกาส
มีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
rebound มีนะฮะเพราะลงมาต่ำมากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าลงต่อไม่ได้ถ้าเราดูแท่งเทียนแท่งนี้ก็คือว่า เราต้องบอกเลยว่าวันจันทร์ลงต่อนะฮะ วันจันทร์ลงต่อฮะเว้นแต่ว่าเว้นแต่ว่าวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
เปิดที่สองเก้าสี่แล้วขึ้นไปปิดสามศูนย์ห้าอย่างเงี้ยมีโอกาสขึ้น
คือต้องต้องยืนเท่าไหร่ได้คะปตทถึงมีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปสามร้อยได้คะ
คือสองเก้าสี่
สองเก้าสี่
เราต้องเราต้องกลับเลยเป็นแท่งเขียวขึ้นไปเลย
แต่ถ้าไม่กลับก็
นะครับขึ้นไปปิดสามศูนย์สามเนี่ย
ซึมซึมไปเลย
ไอ้แบบเนี้ยถ้าถ้ามันจะไม่ซึมมันจะลงไปเรื่อยๆนะ
โอ้
แล้วก็มีแนวรับที่ใกล้สุดก็คือสองแปดเก้ากับสองเจ็ดสี่
ตายละ ค่ะ โอ้โห เห็นภาพปตทแล้วจะเหมือนบ้านปูไหมคะ
เอาไม่เหมือนพื้นฐานคนละเรื่องเลย
ค่ะ
มันเกิดจากเงินไหลออกฮะแล้วเราก็คาดว่าที่มันออกเนี่ย หุ้นตัวนี้ก็คืออาจจะเอาต้นทุนสามสิบห้าบาทเนี่ยที่ราคาจองมาขายเลยพอขายไปไม่สนใจเลยเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับขายทุกราคานะครับ
อ่าเป็นคำแนะนำนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เปิดสายคุณอ้ำนะคะคุณวุฒิพงษ์มารอแล้วนะคะคุณวุฒิพงษ์สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับครับ Q House
ถามหนึ่งตัวค่ะ คิวเฮาส์นะคะ
ขอ ขอทราบแนวรับแนวต้านและควรเข้าที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ดู volume แบบที่ volume อ่าเปิดเปิดต่ำแล้วก็เด้งขึ้นมาเป็น hammer ใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณนิพนธ์ตอบนะคะ
คิวเฮาส์เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ Q House นะคะ สองบาทเจ็ดสิบดูแนวรับแนวต้านยังไงดีคะสำหรับตัวนี้
มาเร็วมาเร็ว ยังไม่มานะครับรอนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอเปิดกราฟนิดนึงนะคะ
สองบาทเจ็ดสิบแนวรับก็อยู่ที่สองบาทสี่สิบสองนะครับ อ่าก็อยู่ใกล้แล้วล่ะนะครับคือมีอยู่ไม่ต้องแล้วล่ะนะฮะไม่ต้องขายแล้วล่ะนะครับ อ่า
มีโอกาส
ถ้าถ้าจะให้ดีนะครับก็ก็ลงไปซะที่สองบาทสี่สิบสองนะครับ
ค่ะ
ลงให้จบๆนะฮะ แล้วก็ค่อยขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็ไปรอรับที่สองบาทสี่สิบสอง
นะครับ ใช่นั่นแนวรับนะฮะแนวต้านเนี่ยก็ดูง่ายๆคือคือดูเส้นสิบวันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สองแปดสามนะฮะแนวต้านเนี่ยตอนที่หุ้นเป็น classic bear นะครับคือเรียงเส้น moving แบบเนี้ยนะฮะดูเส้นสิบวันนะครับไม่ผ่านเส้นสิบวันนะครับ
ค่ะ สองแปดสามแนวต้านนะคะ
สองแปดสามฮะ
ค่ะเดี๋ยวไปที่สายถัดไปเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณชายสวัสดีค่ะ ค่ะคุณชายปิดปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ฮัลโหล
ค่ะเชิญค่ะปิดเสียงทีวีก่อนค่ะ
ฮัลโหล
คุณชายปิดเสียงทีวีก่อนแล้วถามได้เลยค่ะ
อยากทราบว่า เอ่อเราติดสิริอยู่ที่สี่บาทห้าสิบ
ค่ะ ติดแสนสิริที่สี่บาทห้าสิบ
ผมติดสิริอยู่ที่สี่บาทห้าสิบ
ค่ะ แสนสิรินะคะ
แล้วอยากทราบว่าช่วงนี้มันลงมาประมาณสองบาทควรจะซื้อถั่วดีไหม
ค่ะ
ขอฟังทางทีวีนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ตอนนี้หลุดสองบาทลงมาแล้วแสนสิริ
คือสิริเนี่ยมันเป็นแนวโน้มลง วิธีการซื้อหุ้นถัวเฉลี่ยเนี่ยมันต้องให้เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นก่อน นะครับผมว่าเอาเงินที่จะซื้อ เฉลี่ยสิรินะครับไปซื้อเฉลี่ยตัวอื่น วิธีทำนะครับเพราะหุ้นที่เป็นแนวโน้มไปซื้อเฉลี่ยนะยิ่งเฉลี่ยยิ่งต่ำไปเรื่อยนะ
อืม
นะครับยิ่งติดสมมุติว่าคุณติดสิริอยู่ห้าแสนนะแล้วคุณต้องการเฉลี่ยอีกห้าแสนใช่ไหมครับคุณเงินห้าแสนไปซื้อหุ้นอีกตัวหนึ่งดีไหม แล้วพอมันขึ้นไปพร้อมๆกับสิริแล้วเราก็ออกที่ต้นทุนเท่ากันนะครับไม่ต้องไปเฉลี่ยที่หุ้นเป็นขาลงนะครับ
เอ่อแต่เป็นขาขึ้นเมื่อไหร่อันนี้ก็ยัง
มันยังไม่พอมันยังลงแบบว่าลงแบบมาตรฐานเลยนะครับแถวแถวเนี้ยก็คือเป็นจุดที่
ค่ะ
ความเป็นความตายของสิริแล้วนะครับ หนึ่งจุดเก้าห้า เนี่ยนะครับอย่าหลุดลงไปเด็ดขาดเลยถ้าหลุดทำนิวโรอีกบาทเก้าห้าตังค์เนี่ยห้ามหลุด
หนึ่ง โอ้บาทเก้าห้าตังค์ก็อีกแค่สี่สตางค์เองนะคะ
ใช่ ใช่
ถ้าหลุด
สัญญาณก็แบบไม่ได้มีสัญญาณอะไรดีนะครับ
ค่ะ
เป็น rebound แล้วลงต่อนะฮะคือหุ้นแบบนี้ยังยังเป็นขาลงอยู่เลยยังไม่มีทรายขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับ
คำตอบก็คือถ้าคุณซื้อถัวตอนนี้คุณอาจจะได้
ติดหนักเข้าไปอีก
อาจจะติดหนักไปอีก
อาจจะลงไปเหลือบาทเดียวก็ได้
โอ้
ซึ่งซึ่งซึ่งสัญญาณมันบอกแบบนั้นนะฮะเพราะมัน sideway ต่ำกว่าจุด neckline ที่สำคัญมากคือมัน sideway ต่ำกว่าสองบาทยี่สิบเนี่ยมันบอกมันลงไปเท่าไหร่ก็ได้นะ
ค่ะ
คือมันโชว์พื้นฐานนะครับ
เพราะฉะนั้น
ว่าไม่ค่อยดีฮะ
เพราะฉะนั้นช่วงช่วงจังหวะที่คือตัดสินใจว่าตัวนี้ไม่ไม่คัดแน่นอนไม่ขายแน่นอนจะรอซื้อจริงๆก็ต้องรอรอต่อไป
ใช่ เอาเอาเอาไปซื้อคิวเฮาส์ดิสมมติคิวเฮาส์มันยังเป็นมันยังไม่เสียใช่ไหม
อ่า ค่ะ
แล้วก็พอคิวเฮาส์ขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเราซื้อสิริไง
ค่ะ
แล้วก็เฉลี่ยออกไปไง
เออ
ใช่ไหมครับ
ค่ะจะได้ไม่เสียโอกาสในการลงทุนนะคะเดี๋ยวไปที่สายสุดท้ายคุณกนกพรนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะถามได้หนึ่งตัวค่ะ
High Value Focus ค่ะ
ตัวไหนนะคะ โฟกัส
High Value Focus Equipment ค่ะ
ตัวย่อคือ โฟกัสหรือเปล่าคะ
Focus Equipment นะคะ ของหน่วยลงทุนของธนาคารนะคะ ซื้อไว้เยอะเลยแต่มันลงมากเลยตอนนี้ค่ะ
ตัวนี้ดูได้ไหมคะดูไม่ได้นะคะค่ะอันนี้เป็น
ไม่ไม่มีไม่มีฮะดูไม่ได้นะครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวไว้ดูตอบคำถามเป็นหุ้นแทนนะคะถ้าเป็นหน่วยลงทุนนี่อาจจะไม่ไม่สะดวกตอบเท่าไหร่
ครับ อ๋อไม่มีใครตอบได้แล้วฮะมันต้องไปดูหน่วยลงทุนไปดูข้างในของมันน่ะว่าเขาถือหุ้นอะไรไปบ้าง
ค่ะ ต้องดูปัจจัยพื้นฐาน ค่ะ ค่ะ
นะครับเราคงตอบไม่ได้ฮะนักวิเคราะห์บอกไม่ได้นะครับ
เพราะว่าช่วงนี้คือ หุ้นหุ้นลงหมดก็หน่วยลงทุนหรือว่ากองทุนต่างๆที่ลงทุนที่อิงกับหุ้นก็ต้องยอมรับก็ต้องลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก่อนที่คุณนิพนธ์จะลาเราไปในช่วงนี้นะคะอยากจะให้แนะนำนักลงทุนปรับตัวปรับใจปรับกลยุทธ์ในช่วงนี้หน่อยค่ะ
ก็ลงหมดฮะ ใช่ ใช่ ครับ แรกปรับใจก่อน
ค่ะ
นะครับว่าติดหุ้นแล้วล่ะยอมรับมันนะครับอันที่สองก็คือว่าหุ้นถ้าติดถ้าเป็นหุ้นปัจจัยพื้นฐานนะฮะคือถ้าไม่รู้ก็ก็เลิกเล่นหุ้นถ้ารู้นะครับว่าผู้ปัจจัยพื้นฐานก็ถือไว้
ค่ะ
รอประมาณสักเมษาหน้าแล้วค่อยขายนะฮะผมเชื่อว่าฟันโฟมันคงกลับมานะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นปั่นก็ขายทิ้งไป นะพูดเก็งกำไรนะครับแพ้แล้วเนี่ยติดมาตั้งกี่เดือนแล้ว เจ็ดแปด เดือนแล้วแพ้แล้วอะ
ค่ะ
ยอม นะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่
เริ่มต้นชีวิตใหม่
เริ่มต้นชีวิตใหม่ นะครับเอาเงินออกจากตลาดเนี่ยอย่างเคยเล่นมาสัก ให้เหลือในตลาดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับเพราะว่า โอกาสที่จะเอาคืนนะครับยากมากแล้วในตลาดหุ้น นะครับจะเสียหนักเข้าไปอีก
ค่ะ
นะครับ
ช่วงนี้ก็
ค่าเรียนจะแพงมากนะครับขึ้นห้า
โอ้
ค่าเรียนแพงนะครับโดยเฉพาะคนใหม่ๆที่คิดจะเข้าตลาดหุ้นนะครับก็ถ้ามีเงินล้านหนึ่งก็เอามาสักแสนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
แล้วเสียค่าเรียนแสนนึงถือว่าถูกมาก
ค่ะ
นะครับจะได้จะได้ประสบการณ์จากการลงทุนที่แบบสุดยอดเลย นะครับแล้วต่อไปถึงจะประสบความสำเร็จนะครับที่สำคัญก็คือว่าต้องเรียนหนังสือ
ค่ะ
นะครับต้องหาความรู้เองนะครับต้องพึ่งตัวเองนะครับการลงทุนต่อจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนนะครับตราสารอะไรถ้าไม่มีความรู้เป็นเหยื่อทั้งหมดฮะ มาถามนักวิเคราะห์อยู่นะครับถาม marketing ของคุณนะคุณเสียหายหมดแน่นอน
ค่ะ
นะครับเอาตัวไม่รอดนะครับต้องเรียนหนังสือหาความรู้เรื่องการลงทุนและหาประสบการณ์จากการลงทุนแล้วค่อยลงทุนจริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วตลาดหุ้นจะง่ายมากเลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องตกปลาเป็นด้วยนะคะค่ะ
นะครับ ใช่ฮะ
วันนี้ทางรายการ Stop Loss นะคะ
นะครับ
ต้องขอขอบพระคุณค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ